ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มลงมือปฏิบัติกิจกรรมการผ่าหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ นักเรียนจะต้องมารู้จักอุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะต้องได้ใช้ค่ะ หนึ่ง คือถุงมือยางนะคะ ถุงมือยาง สอง ฟอร์เซปค่ะ สาม เข็มหมุด ใช้สำหรับในการ ปักชิ้นส่วนนะคะของส่วนต่างๆของหัวใจนะคะ สี่ คือชุดคำศัพท์ต่างๆค่ะที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปภายในห้องนะคะ ห้า มีดค่ะสำหรับในการผ่า และ หก ค่ะคือถาดนะคะ ถาดอลูมิเนียมใช้สำหรับในการวางหัวใจหมูนะคะ แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสะดวกในการที่จะศึกษาในส่วนต่างๆของหัวใจหมูด้วยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะเริ่มลงมือผ่าหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ หรือหัวใจหมูที่นักเรียนเตรียมมานะคะในวันนี้ ให้นักเรียนนะคะล้างทำความสะอาดนำคราบเลือดนะคะ ล้างคราบเลือดล้างลิ่มที่ติดอยู่ตามหลอดเลือดนะคะ ออกไปก่อน เพื่อที่จะได้ง่ายนะคะ ต่อการสังเกตแล้วก็การศึกษาของนักเรียนเองนะคะ เมื่อนักเรียนล้างเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วัดความกว้างความยาวของหัวใจหมูที่นักเรียนเตรียมมาก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนวัดได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกนะคะ ลงในตารางบันทึกกิจกรรมของนักเรียนค่ะการวัดนะคะ ขอวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ วัดจากด้านหนึ่งของหัวใจนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของหัวใจนะคะ วัดได้เท่าไหร่ให้นักเรียนบันทึกเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวของหัวใจนะคะ ให้นักเรียนวัดจากขั้วของหัวใจนะคะ จนถึงด้านปลายนะคะ ของหัวใจได้เลย ขอเป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะ เมื่อนักเรียนวัดเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนเริ่มลงมือผ่าได้เลยค่ะแต่ก่อนที่นักเรียนจะผ่านะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ให้นักเรียนสังเกตหัวใจของหมูก่อนว่า ด้านใดคือด้านหน้าของหัวใจ และส่วนด้านใดคือด้านหลังของหัวใจ โดยการสังเกตก่อนนะคะ ส่วนต่างๆนะคะ ส่วนต่างๆอ่ะ ตรงนี้นะคะ บริเวณด้านบนมีหลอดเลือดนั่นแสดงว่าฝั่งด้านนี้ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นด้านบนของหัวใจอย่างแน่นอนนะคะ แต่ติดปัญหาว่าส่วนใดจะเป็นส่วนหน้าและส่วนใดจะเป็นส่วนหลังนะคะ มีหลักการง่ายๆนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้เริ่มลงมือผ่า ให้นักเรียนศึกษาค่ะเส้นนี้นะคะ อ่านักเรียนลองสังเกตทางด้าน ฝั่งหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ได้ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเส้นนะคะ เป็นลักษณะของเป็นเส้นเหมือนเส้นเลือดนะคะ หรือเป็นเส้น ที่แบ่งชัดนะคะ ระหว่างหัวใจทั้งสองฝั่งนะคะ นักเรียน เนี่ยถ้ามีแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าหัวใจฝั่งด้านเนี้ยคือหัวใจด้านหน้านะคะ และอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นหัวใจทางฝั่งด้านหลังค่ะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนผ่านะคะ ให้นักเรียนนำด้านนี้นะคะขึ้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะจับนะคะ อ่ะ จะได้ ไม่ผิดพลาดนะคะ ทีนี้เวลานักเรียนผ่านะคะ ให้นักเรียน วางมีดนะคะ วางมีดนะคะ อย่างนี้นะคะนักเรียน แล้วจากนั้นให้นักเรียนผ่าตั้งแต่ขั้วนะคะ ลงมาผ่าด้านข้างนะ ลงมาจนถึง ปลายสุดของหัวใจนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่ง หนึ่งเส้นตรงนี้ และ ด้านนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนผ่าเสร็จนะคะ ให้นักเรียนเปิดขึ้น นะคะ หรือนักเรียนจะเปิดขึ้นแบบนี้ หรือนักเรียนจะเปิดขึ้นเป็นแนวเปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อศึกษาห้องของหัวใจ นะคะ เมื่อนักเรียนผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นสองฝั่งนะคะ คือ หัวใจห้องฝั่งขวานะคะ จะแบ่งออกเป็นสองห้องอย่างชัดเจนนะคะ และหัวใจห้องฝั่งซ้ายค่ะ นะคะ อย่างชัดเจนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการพิสูจน์นะคะ ต้องการตรวจสอบว่าเราผ่าถูกต้องไหมนะคะ เรา เราหันนะคะ เราหันทางด้านหัวใจเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังถูกต้องหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ให้นักเรียนมาดูตรงบริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่นะคะ ที่มีชื่อว่า เอออร์ตา นะคะ วิธีการนะคะ ง่ายๆก็คือให้นักเรียนเนี่ยลองใช้นิ้วของตัวเองนี่แหละค่ะ จิ้มนะคะ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปให้ลึกนะคะ แล้วก็ถ้านิ้วของนักเรียนเนี่ยไปโผล่ในบริเวณส่วนไหนนะคะ ห้องบริเวณนะคะ ห้องที่นิ้วโผล่เนี่ยคือหัวใจห้อง ล่างซ้ายค่ะ คือ left ventricle นะคะ แสดงว่านักเรียนนะคะ ถ้าสมมติว่านิ้วของนักเรียนเนี่ยไปโผล่ที่ห้อง left ventricle นั่นแสดงว่านักเรียนผ่าได้ถูกต้องแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือห้อง left ventricle นะคะ ห้องนี้นะ นะคะ อ่ะ มีวิธีเช็คอีกหนึ่งอย่างนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดออกนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะว่านักเรียนผ่าถูกต้องหรือไม่นะคะ คือให้นักเรียนดูที่ผนังของกล้ามเนื้อค่ะ ผนังกล้ามเนื้อของหัวใจด้านล่างนะคะ หัวใจห้องล่างก็คือห้อง ventricle นะคะ ของทั้งสองฝั่ง ครูบอกแล้วว่านะคะ ครูบอก อ่ะ เรา เรา เราเล่ากันแล้วเนาะว่าถ้าเป็นหัวใจห้อง ล่างซ้ายนะคะ คือ left ventricle เนี่ย จะมีผนังนะคะ จะมีกล้ามเนื้อของหัวใจที่หนากว่าของฝั่งขวามือ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาดู อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือฝั่งแรกนะคะ นี่หัว อันนี้คือผนังกล้ามเนื้อของเขานะคะ ผนังกล้ามเนื้อหัวใจนะ อ่า นี่คือกล้ามเนื้อหัวใจเขาฝั่งแรก แล้วลองมาดูฝั่งที่สองค่ะ ลองเปรียบเทียบให้ชัดเจนเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะนักเรียน ความหนานะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันนะคะ ด้านนี้นะคะจะหนากว่าด้านเมื่อสักครู่นะคะ นั่นแสดงว่าหัวใจห้องนี้ต้องเป็นห้อง left ventricle แน่นอนค่ะ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาหลอดเลือด inferior vena cava และ superior vena cava เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องมาศึกษาหัวใจแต่ละห้องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม หัวใจด้านบนนะคะ หัวใจห้องบนเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าหัวใจห้องล่างนะคะ ของทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายค่ะ นะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนศึกษานะคะ หัวใจฝั่งขวามือกันก่อนนะคะ หัวใจห้องบนนะคะ หัวใจห้องบนขวานะคะ จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ บริเวณด้านบนนะคะ บริเวณด้านในของหัวใจห้อง right atrium เนี่ย จะมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจนะคะ หัวใจห้องนี้นะคะ จะมีหน้าที่ในการรับนะคะ เลือดที่ใช้แล้วจากหลอดเลือด inferior vena cava และ superior vena cava ค่ะ เข้ามายังภายในห้องหัวใจห้องแรกนะคะ ห้องแรก อ่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเลือดนะคะ จากหัวใจห้องแรกนะคะ จะถูกส่งต่อไปยังหัวใจห้องที่สองนะคะ ซึ่งหัวใจห้องที่สองนั่นก็คือหัวใจห้องล่างขวานะคะ หรือ right ventricle นะคะ หัวใจห้องนี้นะคะ เป็นหัวใจห้องล่างขวานะคะ อ่า มีกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ที่ชัดเจนนะคะ หัว อ่า กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ แต่นักเรียนคะ ก่อนที่เลือดจากห้อง right atrium นะคะ จะถูกส่งมายังห้อง right ventricle เลือดนะคะ จะต้องนะคะ ผ่านลิ้น ผ่านลิ้นหนึ่งลิ้นนะคะ ที่กั้นระหว่างสองห้องนี้ ลิ้นนะคะ มีหน้าที่ในการป้องกันนะคะ ไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับนะคะ ไม่ให้ไหลย้อนตั้งจากหัวใจห้องล่างนะคะ ไปหัวใจห้องบนนะคะ อ่ะ ลิ้นตรงนี้นะคะ ลิ้นส่วนนี้มีชื่อว่าลิ้น tricuspid valve นะคะ ลิ้น tricuspid valve ลักษณะของลิ้นนะคะ จะเป็นเยื่อบางๆนะคะ มีความเหนียวนะคะ นักเรียนอ่ะ มีกล้ามเนื้อยึดนะคะ ลิ้นบริเวณนี้เราบอกแล้วว่ามีชื่อว่า tricuspid นั่นแสดงว่าต้องเป็นลิ้นที่มีทั้งหมดสามแฉกค่ะ ปิดกั้นอยู่นะคะ นี่คือลิ้นนะคะของห้องหัวใจที่กั้นระหว่างห้อง right atrium และ right ventricle ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปหาหลอดเลือด pulmonary artery นะคะ ความสำคัญของหลอดเลือด pulmonary artery ก็คือเป็นหลอดเลือดที่ส่งเลือดนะคะ จากหัวใจห้อง right ventricle นะคะ หรือหัวใจห้องล่างขวาเนี่ยเข้าสู่ปอดค่ะ เพื่อทำการฟอกนะคะ ที่ปอดทั้งสองข้าง วิธีการนะคะในการหาหลอดเลือด pulmonary artery ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้นักเรียนนะคะดูหลอดเลือดหรือดูช่องนะคะ การเชื่อมต่อว่ามีช่องใดบ้าง หรือหลอดเลือดใดบ้างที่เชื่อมระหว่างหัวใจห้อง right ventricle หรือล่างขวานะคะ นักเรียนก็ศึกษาสังเกตนะคะ เมื่อนักเรียนพบแล้วนะคะ เกิดข้อสงสัยให้เรียนเนี่ยลองใช้นะคะนิ้วนะคะ ลองจิ้มเข้าไปแล้วเราไปดูซิว่าการโผล่ของนิ้วเราเนี่ยจะไปโผล่ที่ตรงไหนนะคะอ่ะทีนี้นะคะไปโผล่ในช่องนี้ นั่นแสดงว่าหลอดเลือดบริเวณนี้นะคะ หลอดเลือดนี้มีชื่อว่า pulmonary artery ค่ะ มีหน้าที่ในการส่งเลือดนะคะ ไปฟอกที่ปอดทั้งสองข้างของร่างกายนะคะ อ่ะทีนี้นะคะจากที่เราเรียนไปนะคะ เรานะคะต้องมาหานะคะ ลิ้นนะคะ ลิ้นกั้นนะคะ ระหว่างหัวใจห้องล่างขวานะคะ กับหลอดเลือด pulmonary artery นะคะ ลิ้นตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าลิ้น pulmonary valve ค่ะ ลิ้น pulmonary valve นะคะ มีหน้าที่เช่นเดียวกับลิ้น tricuspid valve เลย นั่นคือเป็นลิ้นที่กั้นนะคะ ไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้ามานะคะอ่าทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าลิ้น pulmonary valve อยู่บริเวณใดนะคะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า ตรงนี้คือหลอดเลือด pulmonary artery ใช่ไหมคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะมาดูตรงปลายนะคะ ปลายหลอดเลือดนะคะอ่าเราพบเหมือนกันเลยค่ะ เป็นลักษณะเป็นเยื่อบางๆนะคะ นักเรียน เป็นลักษณะเป็นเยื่อบางๆในบริเวณนี้ ลิ้นบริเวณนี้ค่ะ มีชื่อว่าลิ้น pulmonary valve ค่ะนักเรียนกั้นนะคะ ระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับหลอดเลือดนะคะ pulmonary artery นะคะ แล้วจากนั้นก็นำไปฟอกที่ปอดนะคะ อย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นะคะอ้าวทอหัวใจห้องล่างขวาอ่าหัวใจห้องฝั่งขวาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเลือดไปฟอกที่ปอดนะคะ จะกลับเข้าสู่ห้องหัวใจอีกหนึ่งครั้งนะคะ เลือดนะคะจะเดินทางนะคะ จากปอดนะคะเข้าสู่หัวใจ ด้วยหลอดเลือดที่มีชื่อว่า pulmonary vein นะคะ pulmonary vein หลอดเลือด pulmonary vein นะคะจะอยู่บริเวณของหัวใจห้องบนซ้ายนะคะ หัวใจห้องบนซ้ายมีชื่อว่าห้องหัวใจห้อง left atrium นะคะ left atrium อันนี้เราจะหาได้ยังไงว่า pulmonary vein อยู่บริเวณไหน ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนเชื่อมนะคะ ให้เรียนดูว่าหลอดเลือดหลอดเลือดตรงไหนนะคะ หลอดเลือดบริเวณใดที่เชื่อมต่ออยู่กับหัวใจห้องบนซ้ายนะคะ หรือ Left atrium นะคะอะลองสังเกตตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้คือรอยรอยผ่านะคะ บริเวณนี้ค่ะนักเรียน ช่องตรงนี้รูตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ช่องช่องนี้คือบริเวณที่เลือดนะคะที่ถูกการฟอกแล้วนะคะ เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยแล้วจะถูกส่งเข้ามายังหัวใจห้องบนซ้ายนะคะ หลอดเลือดตรงนี้มีชื่อว่า pulmonary vein นะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่หัวใจอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่ไปฟอกที่ปอดนะคะทีนี้นะคะเมื่อนักเรียนพบนะคะพันหลอดเลือด pulmonary vein เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาศึกษาหัวใจอีกสองห้องนะคะ หัวใจสองห้องที่เหลือนะคะ คือหัวใจห้องบนซ้ายและหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ จะเป็นหัวใจห้องลำดับที่สามนะคะ ที่รับเลือดนะคะหัวใจห้องบนซ้ายมีชื่อว่า left atrium นะคะ ลักษณะของ left atrium จะมีลักษณะนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกับ right atrium นะคะ หรือหัวใจห้องบนขวานะคะ จะพบกล้ามเนื้อของหัวใจนะคะ อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะะทีนี้นะคะเลือดนะคะจากหลอดเลือด pulmonary vein นะคะ จะเข้าสู่หัวใจห้อง left atrium นะคะ จะถูกส่งต่อนะคะ เลือดจากหัวใจห้อง left atrium เนี่ย จะถูกส่งต่อไปยัง left ventricle นะคะ จะผ่านลิ้นค่ะ จะผ่านลิ้นอีกหนึ่งลิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ลิ้นนี้นะคะ มีชื่อว่าลิ้น bicuspid valve นะคะ bicuspid valve หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าลิ้น mitral นะคะ หรือลิ้นไมทัลนั่นแหละนะคะ ที่ที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ลิ้นไมทัลนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นลิ้นสองแฉกนะคะ เป็นหน้าทำหน้าที่ในการปิดกั้นระหว่างนะคะทำหน้าที่ในการปิดกั้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและหัวใจห้องล่างซ้าย เพื่อที่จะทำให้เลือดไม่ไหลย้อนกลับขึ้นไปนะคะ ยังหัวใจห้องบนซ้ายนะคะอ่ะพอทีนี้นะคะนักเรียนทราบแล้วว่าเลือดนะคะ เมื่อฟอกที่ปอดจะถูกส่งต่อมายังหัวใจห้องบนซ้ายหรือ left atrium ผ่านหลอดเลือดที่มีชื่อว่าหลอดเลือด pulmonary vein นะคะ เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย จากนั้นเลือดจากหัวใจห้องบนซ้ายจะถูกส่งต่อมายังหัวใจห้องล่างซ้าย ผ่านลิ้นที่มีชื่อว่าลิ้น bicuspid นะคะ หรือ bicuspid valve หรือลิ้นไมทัลนะคะ หรือลิ้นไมทัลนะคะ ตรงนี้อ่ะเมื่อเรียบร้อยนะคะ เลือดจากหัวใจห้องล่างซ้ายเป็นห้องสุดท้ายนะคะ ที่เราบอกแล้วว่ามันต้องมีการบีบนะคะ มีการบีบเกร็งนะคะ เพื่อที่จะทำให้เลือดในบริเวณห้องหัวใจห้องนี้นะคะ ถูกส่งต่อไปยังร่างกายนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นห้องนี้จึงมีผนังนะคะ หรือมีกล้ามเนื้อนะคะ ที่หนากว่าห้องอื่นๆนะคะอ่ะทีนี้นะคะนี่เป็นห้องสุดท้าย เลือดห้องสุดท้ายนะคะ จะถูกส่งต่อออกไปยังร่างกายนะคะ ด้วยหลอดเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย หลอดเลือดแดงนี้มีชื่อว่าหลอดเลือด เอออร์ตาค่ะ ทีนี้เราอยากทราบว่า เอออร์ตาอยู่บริเวณใดของหัวใจ เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตแล้วก็ดูความเชื่อมโยงนะคะ ดูความสัมพันธ์ว่าลิ้นนะคะ อ่า ห้องหัวใจนะคะ หัวใจห้องซ้ายล่างซ้ายเนี่ย มันมีหลอดเลือดใดมาเชื่อมบ้างนะคะ มาเชื่อมต่อบ้าง นักเรียนก็ศึกษานะคะ นักเรียนก็สังเกต เมื่อนักเรียนพบแล้วให้นักเรียนลองใช้นิ้วนะคะ อ่า นักเรียนลองใช้นิ้วจิ้มลงไปในรูที่เราพบนะคะ แล้วก็โผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมานี้นะคะ อ่ะ โผล่ขึ้นมา บริเวณที่โผล่ขึ้นมานี้ก็คือหลอดเลือดแดงใหญ่ที่มีชื่อว่าหลอดเลือด เอออร์ตาค่ะ หลอดเลือด เอออร์ตานะคะ ทุกการเชื่อมต่อค่ะ จะต้องมีลิ้นที่กั้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ กับหลอดเลือด เอออร์ตา ก็จะต้องมีลิ้นหนึ่งลิ้นเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับนะคะ ลิ้นตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนมาเช็คนะคะ เรียนมาตรวจสอบดู อ่ะ เรามาดูนะคะ จะอยู่ด้านในนะคะ อยู่ด้านปลายนี่ อยู่ด้านปลายนะคะ ก็จะสังเกตยากนิดนึงนะคะ อยู่ด้านปลายนะคะ เป็นลิ้นเป็นเยื่อบางๆเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ลิ้นบริเวณที่กั้นระหว่างห้อง left ventricle กับหลอดเลือด เอออร์ตา นะคะ มีชื่อว่า aortic valve นะคะ หรือลิ้น aortic นะคะ เป็นลิ้นสุดท้ายนะคะ ที่กั้นภายในหัวใจเรานะคะ และนี่คือปฏิบัติการการผ่าหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ นักเรียน ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างทุกเรื่องอยู่ที่ว่าความตั้งใจความใส่ใจของนักเรียนนะคะ ไม่มีคำใดยากนะคะ เพียงแค่นักเรียนกล้าที่จะลงมือทำ ขอบคุณนะคะสำหรับการร่วมกิจกรรมของนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ เพียงแค่นักเรียนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจในการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีๆจากการเรียนวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ